สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อเนาะ สบายดีตอนเช้าตอน6 โมงเนาะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ตอนตื่นมาก็ป้อนยาเนาะ สบายดีป้าลุงเร็วๆลูก
เห็นยังไง ดีใจป่ะเห็นน้อง ลิงลิงมานอนน้ำ คิดฮอดแม่
นอนกับพ่อนอนกับพ่อ
คิดฮอดแม่แห้งคิดฮอดพ่อแม่แห้งมานอนนำ
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตื่นกินนมกินยาเรียบร้อย
แม่น
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงสบายดีแม่คุณป้าลุง
สบายดีป้าลุงเร็วๆ ตื่นมากินนมแล้วป้อนยาเนาะพี่น้อง ป้อนยาไป1ออนเนาะ1 ซีซี หน่อยเดียวเนาะ ยาพยาบาลคุณหมอเพิ่นจัดให้ก็ได้ขวดหนึ่งได้7 มื้อเนาะพี่น้องขวดบักใหญ่
7 มื้อ
ขวดบักใหญ่ได้10 มื้อเนาะ
เพิ่นจัดมา3ชุด
จัดมา3สูตร พอดีได้1 เดือนเนาะ
1 เดือนเพราะว่าเพิ่นกำหนดกวด เดือนหน้า
เดือนหน้าเดือนหน้าเป๊ะๆเลยบ่
เดือนหน้าวันที่21
อย่าไปเว้าใกล้น้องลูก
ยังนะอีบอกว่า
อย่ามา
<laughs>
นี่ จะเอ จะเอ ไข้แน่แล้วพี่น้องนะ ยามมื้อเช้ามาอากาศดีอยู่เนาะเย็น
ตื่นมาเล่นพี่น้องเมื่อคืนนี่แม่ลิงนอนประมาณตี 1ตื่นมาประมาณ5 โมง ตื่นมาแล้วก็ให้อุ้มเล่น
กัปตันสลบเป็ดเลย
พ่อก็นอน
เฮาบ่ฮู้เมื่อเมียไขประตูออกประตูเข้า
ส่งนม หลังนมส่งนม
เมื่อยเนาะเพลียมาหลายมื้อเนาะพี่น้อง
พอมาฮอดห้องหลับ
เมื่อยเพลียมาหลายมื้อ
ตอนหัวแลงอะเพิ่นร้อนเพิ่นนอนบ่ได้
แม่นมี FC ว่าแม่ลิงเอาน้ำนมหยอดใส่ตาลูกแหน่เด้อเพิ่นว่าเบื้องลูกเจ็บ
แม่นอยู่บ่
แม่น บีบน้ำนมใส่ หยอดใส่ไปสองเบื้องก็ได้
แม่น
เซาเด้น้ำนมน่ะ
น้ำนมดีๆสดขนาดแมงไหม้เข้าตายังเอาน้ำนมมาใส่ในเช้าน้ำนมมัน
แม่น
แม่ลูกอ่อน น้ำนมห่อขี้หมิ้นของอันที่ว่าผู้ใหญ่
บ่ต้องใส่ใส่แต่น้ำนม
แม่นใส่แต่น้ำนม
มาฮอดบ้านฮอดเรือนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ฮอดบ้านฮอดเรือนแล้วแล้วก็ กินยมกินยาเรียบร้อยเนาะ
ดูดนมได้สองอ่อนแล้วเก่งแล้ว
ดูดนมได้สองออนแม่หลิงหั้นนะเก่งแล้ว
แม่น
เก่งเลยว่ะ
เมื่อก่อนนะคุณหมอว่าดูดได้เทื่อละอ่อน
แม่น
นี่ก็ดูดได้สองอ่อนแล้ว
ดูดได้สองออน เพิ่นให้กินทุก3 ชั่วโมงบ่
แม่น
ทุก3 ชั่วโมงให้กินนมเนาะ
แม่นเพิ่นสิหิวต้องตื่นมาเพิ่นสิกิน
แม่นเพิ่นสิไห้เองเพิ่นอีอีอีเพิ่นสิหิว
สิดูดปาก
แม่น
ดูดปากติ๊ด
พยาบาลเพิ่นว่า สายตาก็แบบว่า เห็นปกติเนาะพี่น้องเพิ่นกวดให้
ๆแม่น
เห็นปกติ
การได้ยินก็ปกติ
ไอ้การได้ยินก็ปกติเนาะ การได้ยินก็ปกติ มีแต่ว่าพังเบิ่งหั้นแหละเนาะทาง ระบบประสาทหรือว่าระบบสมองเนาะ
ติดตามอาการไปเรื่อยๆเนาะระยะยาวพู้นแหละจนใหญ่
แม่น แม่น พังเบิ่งเดือนหน้าเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นนัด หาหมออีกจักสิว่าได้ CT สมองก็บ่จักเนาะ สิได้เอกเบิ่งสมองอีกรอบอีกก็บ่จักเนาะเดือนหน้า
เพิ่นก็นัดตั้งแต่เช้าสิได้ไปก่อนมื้อหนึ่ง
สิได้ไปนอนอยู่โรงพยาบาลพู้นแหล้วคืนหนึ่งเนาะ
เพราะว่ามีหมอทางด้าน
สิพาบักหำไปนอนหน้าลิฟต์บ่ <laughs>
มีหมอทางด้านอันเกี่ยวอันเชี่ยวชาญทางสมองนะเข้า7 โมงกว่า7 โมงครึ่งเพิ่นว่า แล้วก็คุณหมอเจ้าของคนไข้นะ9 โมงปลายมันสิมีสองรอบ
แม่นมีสองคนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
มีคุณหมอสองคนคุณหมอนัด
คุณหมอทางด้านนั้น สมองน่ะบ่เคยได้พ้อเพิ่นจักเทื่อญ้อนว่าเพิ่นมาแป๊บๆแล้วก็ไป
แม่น มาแป๊บเดียวไปมาแป๊บเดียวไปเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งเข้ามาเยี่ยมแล้วก็ไป สิพ้อแต่หมอแต่เฉพาะคนไข้
ป้าลุงเอ้ย ลูกมีบุญตื่นแต่เช้าเด้อเนี่ย <laughs> ตื่นแต่เช้าเด้อลูกมีบุญ
ตื่นแต่5 โมง
เออ โอ
ตื่นแต่5โม้ง
ยตาก็ยังหลีๆอยู่พี่น้องข้างหนึ่ง
เบิ่งกว้างอยู่ ยังอันนี้
ตาก็ยังหลีๆอยู่ <laughs> ดีใจหลายเนาะพี่น้อง
ใจแข็ว
ดีใจหลายที่เห็นสภาพลูกดีขึ้นเนาะ
เออ
เห็นลูกดีขึ้นสดใสขึ้น มีแต่พยายาม ให้ลูกกินนมสะอาดเนาะ ล้างทุกครั้งกินนมสะอาด
สะอาดทุกอย่าง
แล้วก็
ต้องสะอาดทุกอย่าง
แม่นมือตีนก็ได้ ที่มาจับลูกก็ต้องได้เช็ดล้างแอลกอฮอล์เนาะ ฉีดแอลกอฮอล์พ่น จุบุอยู่
อืมฟัง
มื้อนี้จะได้แม่ดำก็มาหาแล้วนี่
เพิ่นฟังเสียง
จะได้แม่ดำย่าเมาสาวแพงก็สิมาบ่จัก
แม่นเพิ่นว่าสิมาอยู่มื้อนี้ สิมาจอบบักหำมาเล่นนำบักหำอยู่
หลายคนอยู่บ่จักสิมานี่
บอกย่ามาว่ามาเล่นนำบักหำดูๆเด้อนี่เพิ่นว่า
<laughs>
น่ะ
พูน
ตื่นแล้วก็เล่น ถ้าปงก็บ่อยู่อยู่เด้อมื้อนี้
เออ
อยากให้อุ้ม
บ่คืออู่เพิ่นอยู่โรงพยาบาลเนาะ
อืม
อู่เพิ่นลงไปอยู่โรงพยาบาลน่ะคืออุ้มเอานี่
อืม
จึ๊บใส่
สั่น
สั่นๆ
บ่อากาศมันก็เย็น
แม่นอยู่ในห้องแอร์บ่มีไห้มีฮ้อง
อากาศมันก็เย็นนอน
อันนี้หูเมื่อมาอีอีโลดเด้นี่
คนมักเย็น ร้อนร้อนทางหลัง
แม่นเพิ่นฮ้อน สงสัยคนขี้ฮ้อนแน่นะเบิ่งทรง
ขี้ยอดหลัง
ถือความเย็นแล้วนอนปุ๋ยเลย
อืม บางกล่องเลย
คนขี้ฮ้อนแน่นี่นะเบิ่งทรง
มันว่าเสือ
นี่อันนี้ลูกสาวอันนี้นะ
จนจ่อย
แนมมาดู
บ่สำบายเป็นเดือนจนจ่อย
โธ่ กินขนมหลายแนวหั่นแหละ
ได้ไปซักยา
กินขนมหลายก็แนวแล้วจอย
ฟังเสียง
โธ่นอนหลับแล้วพี่น้อง
อืมอืม
แผล แผล เรื่องแรกไฟโดนลับ
มาค้ำ
ทำ
นอนไวเด้ มาก็บ่ได้ใส่แพมเพิร์สนะพี่น้องเอาผ้าอ้อมรองเอา
แม่น
ฟังเอา
ยันเป็นผื่นเป็นโพดยันแพ้
แม่น ก็ประหยัดก็ค่าใช้จ่ายลงนำเนาะเพราะว่ามันเพิ่นเหี่ยวใส่เราก็เอาไป ซักไปตาก ตากแห้งแล้วก็มานุ่งใส่ได้คือเก่าเนาะ ผ้าอ้อมก็หลายผืน
ยืดตาขึ้นมาเบิ่ง
<laughs>
อืม
กัปตันก็สิออกเมือพู้นแหล้วพี่น้อง เมือเบิ่งเกลือข้าวหมาเกลือไก่อยู่นาจักเป็นจั่งใดเนาะ จักยังจักโตจักเหลือจักโตไก่ ปาไว้เนาะ มีงัวมีหมามีไก่อยู่นา หากถ้าพ่อเพิ่นออกไปเผาเนาะอุ้ยยิ้ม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  ยิ้ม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 เอ
ได้ยินเสียงพ่อแล้วยิ้ม
โอ้ยยิ้มแล้ว ยิ้มแล
ยิ้ม้ข้างเดียวอีกเด้
ว หำยิ้มบ่ หำเป็นนักบวชบ่ลูก
อืม
เฮานักบวชนักเทศน์นักเขียนบ่
เป็นนัก
อืม
พระนักคิดนักเขียนบ่
เบือนดังเป็ด นักเขียน
สิเข้าโรงเรียนก่อนลิงลิงเด้นี่เบิ่งทรง
คุณลิงยังบ่ได้ไปเลย
เออลิงยังบ่ได้ไปโรงเรียนเลยลูก
แม่
เป็นหยังคือบ่ไป ฮะ
ไปอยู่
แม่ว่าไป ไปไป ไปไป ไป
อืม
เบิ่ง เบิ่ง สวัสดีค่ะ
บ่เบะ บ่มีหายรุ่น โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดส่ำนี้กัปตันก็สิขอจบคลิปเนาะ อัปเดตอาการลูกให้เบิ่งเนาะพี่น้องก็ถือว่า ดีขึ้นเนาะมีหิวนมก็มีไห ถือว่าปกติเนาะพี่น้อง หิวนมแล้วก็ไห
สิได้อัปเดตให้เบิ่ง
แม่น
ทุกมื้อนะคะ
ลางเทื่อเฮาจับบายเพิ่นเนาะ ลางเทื่อเพิ่นก็ตื่นตกยังตกใจอยู่เนาะพี่น้อง
ไม่ค่อยยก
แม่น ฮอดส่ำนี้กัปตันก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะ
สวัสดี
สวัสดี